จากจุดเริ่มต้น เปลี่ยนแปลงชีวิตด้วยธุรกิจ คุณเท่านั้นที่จะเกิดด้วยตัวคุณเอง Born to Biz ธุรกิจอยากเกิด ช่วงจุดขายได้เกิด สนับสนุนโดยเซนเน็กคอนโดมิเนียมเขาใหญ่ โทร 094-794-3335
ว้าว Sheryn ครับคุณผู้ชม ผลิตภัณฑ์เวชสำอางที่ใช้ดีและต้องบอกต่อ และตอนนี้ผมอยู่กับพี่น้อย-จรรยาภรณ์ผู้จัดจำหน่ายเวชสำอางบริษัทเลอริสเวิลด์จำกัด จุดขายของเลอริสเวิลด์คืออะไรครับ
เราคัดสรรสินค้าที่มีคุณภาพแล้วปลอดภัยที่สุดสำหรับลูกค้าค่ะเราจะเน้นในเรื่องของน้ำนมข้าวแล้วก็มะพร้าวเหมาะกับทุกสภาพผิวใช้ได้ทุกเพศทุกวัยค่ะ กระบวนการผลิตเนี่ยเราเลือกโรงงานที่ได้มาตรฐานของ GMP เป็นสินค้าที่คัดสรร คุณภาพได้ดีที่สุดแล้วก็ยอดเยี่ยมที่สุดนะคะ กระบวนการของการจัดจำหน่ายเราเลือกที่จะอยู่ในระบบขายตรงหรือเครือข่ายเพราะการใช้ดีเนี่ยมันจะต้องบอกต่อแล้วเราลองมาเปลี่ยนคำว่าค่าใช้จ่ายให้เป็นรายได้ประจำค่ะ
ผลิตภัณฑ์เวชสำอางคุณภาพดี เปลี่ยนจากคำว่าค่าใช้จ่ายเป็นรายได้ประจำอย่าลืมนะครับคุณผู้ชมจะทำธุรกิจต้องคิดจุดขายกับผมนายกบลูเอราวัณทัพพลีสวัสดีครับ
ช่วงคิดต่อก่อเกิด
วันนี้ช่วงคิดต่อก่อเกิดของเราเรายังอยู่กับเรื่องของการทำตลาดในยุคดิจิทัลนะครับกับผู้เชี่ยวชาญทางด้านการทำตลาดแบบออนไลน์นะครับคุณจักรพันธ์ศรีจันทัพหรือว่าคุณอ๋อง ในการทำตลาดผ่านทาง Instagram เรามีวิธีการหรือมีหลักคิดยังไงบ้างครับ
ครับ กฎสำคัญที่สุดในการทำการตลาด Instagram ก็คือรูปต้องสวย เพราะ Instagram ถือว่าเป็นคลังภาพที่ดีที่สุดในโลก ข้อที่ 2 คือการทำ Hashtag ระบุตัวตนของเรา ระบุ Product ของเราคืออะไร ระบุวัตถุประสงค์ของเราคืออะไร ข้อที่ 3 ง่ายที่สุดเลยครับ คือขยันครับ การโพสต์ที่ถูกที่ถูกเวลา แล้วก็โพสต์อย่างต่อเนื่อง
เราทำยังไงได้บ้างครับเพื่อที่จะได้โปรโมตตัว Instagram ของเราออกไป
ครับ เทคนิคเบื้องต้นในการที่จะให้คน follow เราเยอะที่สุดก็คือเราต้องไป follow เขาก่อน follow คนที่ตรงกลุ่มเป้าหมายของเรา follow แบรนด์ follow ร้านค้าที่ใกล้เคียงกับเรามากที่สุด สิ่งที่ 2 คือ hashtag ระบุให้ได้เยอะที่สุด เท่าที่เราจะระบุได้ที่เกี่ยวกับแบรนด์ของเรา แต่ไม่ควรเกิน 30 นะครับ ภาษานักการตลาดจะเรียกว่า overfeed แล้วก็ over hashtag มันจะกลายเป็น hashtag ขยะที่ไม่มีความหมายเกิดขึ้นครับ
วันนี้นะครับเราได้แนวคิดนะครับแล้วก็ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการทำตลาดผ่าน Instagram นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเรามาคุยกันต่อนะครับว่า Google เนี่ยนะครับคือเทพเจ้าหรือคือซาตานนะครับ อย่าลืมนะครับ จะทำธุรกิจต้องคิดต่อกับผมดร.ตั้นกฤชนนท์หอทองคำสวัสดีครับ
ถ้าคุณมีธุรกิจเกิดอยากเกิดในรายการ Born to Biz ติดต่อเราได้ที่ facebook.com/borntobiz หรือโทร 094-459-4742 ธุรกิจใครได้รับคัดเลือกให้ออกอากาศ รับเสื้อที่ระลึกจากทางรายการทันที อย่าลืมกดไลค์แฟนเพจ Born to Biz ด้วยนะครับ